สวัสดีนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนนะครับ อยู่ช่องรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับ วันนี้ ลาผมมาอยู่ที่ บ้านวังสำโรงนะครับ วันนี้น้องเขาถอยมาใหม่นะครับ เป็นไง ความรู้สึกอะ
ยอดครับ
สุดยอดยังไม่ทันจะขับเลยบอกสุดยอดอย่างเดียวนะ
นี่มาแล้วครับ
ของใหม่ ของใหม่อะไรก็สวย จอนเดียนะครับ ตัวนี้เป็น 5050D นะครับ โอ้ตัวใหญ่สะใจ ถ้าเป็นงานไร่งานไถแห้งนี่ จอนเดียกินขาดนะครับ ผ่านเบลอเลย จอนเดียกินขาดนะครับ นะครับ เดี๋ยวถามพี่เขานะครับพี่ครับอันนี้จากที่ไหนนะครับ
จาก
รถ
อ๋อจากมารวยแทรกเตอร์ค่ะ
มารวยแทรกเตอร์นะครับ สาขา
สาขาทับคอค่ะสำนักงานใหญ่อยู่ทับคอ
อ๋อครับ มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
อ๋อ
บอกเบอร์เลยได้ครับมีอะไรไหมเดี๋ยวใช้
ได้ค่ะได้ค่ะ ติดต่อได้นะคะ 063-310-8911 ค่ะ
ครับผมเอามาดูเบอร์โทรกันนะครับ
<laughs>
<laughs> ตรงไหนเนี่ย มีเบอร์ว่าไม่มี
มีแต่มัน
นี่เดี๋ยวไปถ่ายที่ตัวรถก็ได้ครับ <laughs> ที่ตัวรถก็ได้ ที่ตัวรถก็ได้ครับ <laughs> เนี่ยโหจอนเดียนี่มี
ติดต่อได้ บริการถึงที่
หนุ่มๆสาวๆเยอะนะครับ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยครับ
วนเวียนอยู่แถวนี้แน่รางวัลที่หนึ่ง
นี่นะครับ มารวยแทรกเตอร์
ได้ทุกเบอร์ครับผม
สาขาทับคอนะครับ สวยนะ
นี่จากทับคอครับเนี่ย
<laughs> จากทับคอใช่ไหมครับ
ใช่ครับทับคอครับ
ใกล้ๆบ้านผมเอง
ครับ มารวยมอเตอร์ก็มารวยแทรกเตอร์ก็คือเถ้าแก่เดียวกัน
ค่ะนี่
ครับผม
มีหลายสาขานะคะพิจิตรนี่มี2 สาขา
อ๋อครับผม
แล้วก็มีพิษณุโลก
สุโขทัยอุตรดิตถ์
ครับ
กำลังจะ5ค่ะตอนนี้ 4
<laughs> ครับผม
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้5แล้ว
อ๋อ
เปิด5
สาขาดูแลลูกค้าเยอะอยู่นะครับ ถือว่า
เวลาถอดพี่มันถอดยากนะเนี่ย
ครอบคลุม 3 จังหวัด
สบาย ครอบคลุมแล้วนะครับครอบคลุมแล้วก็การดูแลลูกค้าก็จะ ครอบคลุมดีนะครับ
ไม่ใช่เรามีไม่ถึง5 สาขาตอนนั้นเรา มี ทับคอนะครับพิจิตรนะฮะพิษณุโลกครับผม
ครับผม
ไทยอุตรดิตถ์
นะครับเรามีแค่นั้นก่อนแต่อีกเราข้างหน้าเราจะขยายออกไป
ครับผม <laughs> นี่นะของแถมก็ ผมว่าโอเคเลยนะ นี่นะครับมีกุญแจเลื่อน
อาจจะ
โอ้ที่อาจจะบี
ถ้าตีมาจากศูนย์นี่เขารับประกัน
มีปั๊มลมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่ถามว่าถ้าซื้อ
แจ๋วเลย
จากศูนย์
แล้วก็นี่นะครับแถมชุดแต่งกระจังหน้ามาให้นะครับ ชุดแต่งกระจังหน้าอย่างสวยเลยนะ
ก็80,000 90,000
สวยเลยนะครับ เนี่ยเบอร์ติดหน้าเลย แจ๋ว
ร้อยค่ะ
ใบดันตัวนี้ สวยนะสำหรับผมถือว่าโอเคเลยแหละ
กระจังหน้าเลือกได้นะคะ สีดำก็มีนะ
อ๋อเลือกสีได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับผม
จะดำก็ได้
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีปกติเราก็จะเขียวเหลืองให้เลย เพราะว่าจอนเดียสีเขียวเหลือง
อ๋อ ใช่ใช่ครับเขียวเหลืองเนาะจอนเดีย
แต่ถ้าเกิดบางคนชอบอยากได้ดุดุเข้มๆก็สีดำเราก็ทำให้
อ๋อครับผมเลือกสีได้นะครับลูกค้าอยากได้อะไรก็ บอก
บอกค่ะใช่
บอกเลยครับอยากได้อะไรจัดให้หมดนะครับ
จัดให้หมด
<laughs> ตามนี้ขอนะครับอันนี้น้าผมนะครับ เถ้าแก่ใหญ่อันนี้ เป็นไงเนี่ยน้าอันนี้ ท่าทางจะมันดีเนี่ยคันเนี้ย
โอ้เยี่ยมหนู
เยี่ยม
<laughs>
มีที่ป้องกันขโมยลักแบตด้วย
ใช่ แล้วก็ตัวนี้
จอดทิ้งกลางนาไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่หาย
ไม่ต้อง เราไม่ต้องกลัวคนรักน้ำมันด้วยค่ะ
เพราะว่า
มี
คุณแม่
เขา
อ๋อ
กุญแจใส่นะ
ใช้ระบบกุญแจใช่ไหมใช้กุญแจไข
กุญแจหมด
น้ำมันก็ไม่ต้องกลัว
ถ้าใครไม่รู้วิธีเปิดถังน้ำมันก็จะเปิดไม่ได้
อ๋อครับ
ไม่ต้องกลัวใครเอาอะไรมาใส่
ไม่ใช่กุญแจกุญแจอยู่ไหนกุญแจเสียบตรงนี้ใช่ไหม
อืมกุญแจก็ใช้กุญแจตัวรถป่ะ
คนละตัวค่ะ
น่าจะ อ๋อคนละตัว
กุญแจสตาร์ทกับกุญแจนี้คนละตัว
อ๋อครับผม ไหนอาร์มลองเปิดกระจังหน้าขึ้นดิ
เขาเพิ่งจะขันปิดไปเมื่อกี้
เอ้าเหรอเปิดดูเครื่อง
มันจะปิดเมื่อกี้เนี่ย
ปิดก็เปิดใหม่ เฮ้ยบอกบอยพี่ก็เปิดใหม่ดิดูเครื่อง
ที่เปิด
เปิดกระจังหน้าให้หน่อยค่ะ
แล้วหนูลองเปิดเองสิ
เออลองเปิดเอง
เออต้องอันนี้
เดี๋ยวนายช่างไม่อยู่แล้วจะเปิดยังไง
เออ
อืม
เรา สมมติว่าไม่มีนายช่างอะเราเปิดสมมติว่า
นี่นะเปิดกระจังขึ้นนะครับ
ลูกค้าเปิดเองครับผม ลูกค้าเปิดเองนะครับ
ให้ลูกค้าเปิดเองนะครับ
สมมติว่าช่างไม่มีอะไรเราเปิดแล้ว
พอแล้วครับ
คลายหน่อยนึง
ไม่ต้องคลายเยอะใช่ไหม
ขายแค่หลวมป่ะ
ลินช่วยยกกระดกหน่อย
ไอ้ตรงนี้แม่แน่นยัง
กดลงสิน้องกดลงกดลงสิน้อง เออ น็อตมันกลวยเกลียวเดียวกันต้องคนละข้างคนละฝั่งดิ
ของใหม่ครับของใหม่ตื่นเต้น
โอเค
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วมั้งพอยัง
พอแล้วผมลิน
นะครับ
อ๋อ
ระวังชนหลังคา
เอาวางเลยราคาเลย
แล้วนะครับ
เราใช้กุญแจนะครับฝาโปรงเรามีกุญแจต่าง
กุญแจ
อ๋อมีกุญแจนะครับ
หาก ฮะกุญแจล็อก
แจล็อก
นิรภัยเลย
อ๋อเออเฮ้ยมีกุญแจด้วย
ฮะป้องกัน
เพิ่งเคยเห็นโอ้พระเจ้าจอร์เดียมีแบบนี้ด้วยครับนี่
ป้องกันฮะ
ป้องกันแบตหายครับ
ครับ
ป้องกันแบตหายค่ะ
แล้วฝาถังน้ำมันก็มีกุญแจครับป้องกันคนแกล้ง
หมายว่ามีกุญแจนะครับ
ฮะ
โอ้โหแจ๋วเลย
ถ้าไม่มีกุญแจเปิดไม่ได้ฮะ
อันนี้นิรภัยนะครับ
เจ้าของทำกุญแจหาย
นี่นะระบบเครื่องยนต์
งงเลย
อันนี้ปั๊มคู่นะครับปั๊มคู่ฮะปั๊มคู่ปั๊มอุปกรณ์ปั๊ม
ตัวนี้ ปั๊มคู่นะครับ
กำลังสตาร์ทเลยขึ้นไปแก๊กแก๊ก
power นะครับ
ต้อง
หม้อน้ำ
ปั๊มอันนี้
เก็บออกมาดอกนะเก็บไว้สำรอง
แผงใหญ่พัดลมเหล็ก
โอเคนะครับอันนี้
หรือปั๊มไว้ก็ได้ค่ะ
พัดลมเป็นใบเหล็กด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ปั๊มเพิ่ม
ชักยาวดูนะครับชักสูบมันยาวมากเลย
อืม
ไม้มันก็ลำบากอะเนาะ
ครับผม
ข้อดีของเราน้ำมันเหลือจากพวงมาลัยก็กลับไปฉีดเลี้ยงราวเกียร์
มันเป็นแบบตัวล็อกมัน ปกติมันงัดเลยมันก็งัดได้เลยไง
อ๋อครับผม
ไม่มีหอนการันตีได้เรื่องเกียร์ไม่มีการหอน
เปิดได้เลย แล้วถึงก็ยก
อ๋อครับผม
ไปเลย
ไปเลยใช่
ตัวนี้ 5050D ก็จะมี
เทอร์โบ
เทอร์โบนะครับ
มีเทอร์โบ
เทอร์โบชาร์จครับ
ตัวนี้
มี draft control เป็นคลัตช์สองชั้น
จากโรงงานเลยเนี่ย
คลัตช์ขับเคลื่อนกับคลัตช์
มี
PTO จะแยกกัน
อ๋อครับผม
นะคะ
เป็นคลัตช์สองชั้นนะครับตัวนี้
ใช
โอ้เห่มาะเลยถ้าเกิด
คลัตช์ PTO จะหมุนอยู่ตลอดเวลานะคะ
ของเราเป็นคลัตช์ทองแดงด้วยครับ
แจ๋วเลยแบบนี้ก็เหมาะอัดฟางก็แจ๋วเลย
โอ้โห
ใช่ครับ
ตัวนี้ตอบโจทย์
อัดฟางอัด
ใช่อัดฟางดีมากเลยนะไอ้คลัตช์สองชั้นเนี่ย
สำหรับเครื่องอัดฟางมาก ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปอัดฟางกัน
เหยียบคลัตช์แล้วมันไม่หยุดหมุนไง เพราะเวลาเลี้ยวหัวงาน PTO มันทำงานตลอดมันเก็บได้ตลอด
นี่ครับเกียร์
PTO สองรอบครับผม
อันนี้เกียร์นะเกียร์ลาก
504 กับ 504
ตัวนี้1 2 3 4อยู่นี่นะ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เบาะปรับระดับได้นะคะ คนที่นั่งคนขับขาสั้นขายาวสามารถปรับได้เลย
อ๋อนะครับเบาะปรับได้นะครับเบาะ
ตามสรีระของคนขับเลยใช่เลยค่ะ
ตามสรีระผู้ขับขี่นะครับ
แล้วก็เบาะจะนิ่มพอสมควร
อ๋อครับผม
ตอนที่เราไปสาธิตนี่ลูกค้าจะถามว่าซื้อแต่เบาะก่อนได้ไหม <laughs> เอาไปใส่รถที่บ้าน
<laughs>
เบาะตัวนี้มูลค่า 7,000 ถึง 8,000 บาทนะคะสำหรับเบาะอ้ย่างเดียว
โอ ครับผม
กองเรามีเซ็นเซอร์จับนะ
กล่องตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดว่ามัน
ความตัน มันตันหรือไงไฟ
มันตัน
ตันหรือไงก็จะมีไฟโชว์
โชว์
อ๋อ
มีเซ็นเซอร์บอก
ครับมีระบบ
ใช่
safety ทุกอย่าง
อืม
นะคะ
ค่อนข้างสะดวกนะครับค่อนข้างดีเลยแหละ
จะค่อนข้างทันสมัยด้วยแหละ
เอ๊ ทันสมัยด้วย
ตัวนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์
ใช่
ใช่ครับ
มีช่อง USB ด้วยตรงไหนวะน่ะ
นี่ครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้มีช่อง USB ด้วยนะครับ
นี่ช่องเก็บโทรศัพท์ครับ
นี่นะ นี่นะโอ้โหเอาแล้ว เหมือนรถยนต์เลยครับ
ด้านหลังผมเผาตรงนะไม่ได้เผาทดเผาตรงครับ
ครับ เดี๋ยวช่างเขาอธิบายหน่อยนะ
นะฮะแล้วก็ซีลเป็นซีลโลหะเป็นซีลเหล็ก
เดี๋ยว
พวกนี้นะครับโอกาสรั่วน้อยมากยิ่งร้อนยิ่งดี
นะครับ เนี่ยเป็นเพลาตรงนะครับ
นะฮะเผาตรงเลยไอ้เฟืองจักรวาล
ลูกค้าบางคนไม่ได้เก็บเครื่องมือนะพี่อาร์ม
เป็นเฟืองจักรวาลนะครับเหมือนรถใหญ่นะครับ
ใส่สองกระป๋อง
ครับ
เบียร์ใช่ไหม
ใส่
อุปกรณ์
เกียร์เลย
เลยสองกระป๋อง
เราเฟอร์นิเจอร์เราไม่เยอะง่ายๆล้างง่าย
ล้างง่ายนะครับดูแลง่ายเนาะ
ดูแลง่าย
ของเรา
ใช่
ถือว่า
ออนไปเลยเหรอ
ผมว่าก็โล่งดีนะ
แม่บอกชี้นำทำไม
น้ำฉีกก็ออกแล้วพวกเนี้ย
ครับ
ดูแลง่าย
ครับ
ลูกค้าหนู 36 แรง 36 แรงมันจะมีข้างด้านข้างที่เปิดข้าง
หลังคานิรภัยนะฮะหลังคาโครงเหล็กใหญ่
เอ้าพี่แต่ก่อนเนี้ยเขาบอกว่าเขามีคำอยู่บอกว่าอะไรนะ
ขายเมียซื้อน็อต
ซื้อจอห์นเดียร์ขายเมียซื้อน็อต
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
นะ dealer ผมอะไรครบทุกชิ้น
อ้าว
นะผมขายตามเพจได้เลย
นะครับ
Lazada นี่สั่งได้เลย
นะครับฟังไว้
Lazada มารวยครับ
ครับผมฟังไว้นะครับจอห์นเดียร์ตอนนี้ไม่ต้องขายเมียซื้อน็อตแล้วนะครับ
ตอนเนี้ย อะไรผมขายได้ดีมากเลยเพราะลูกค้าเก่าที่ใช้รถจอห์นเดียร์เก่าก็มี
ครับ อ๋อ
ลงซื้อหลายที่ผม
อ๋อครับผม
มีทุกชิ้น
ข้างมันโกนแล้วกระติกใหญ่ตั้งเลย
มีทุกชิ้นเอาทุกตัวมีหมดครับ
ครับผมไม่ต้องกลัวนะครับตอนเดียตอนนี้คืออะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ
มีทุกชิ้น
การ ดูแลบำรุงรักษา อะไหล่ครบ
นะ
ครันนะครับ คือไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ
เรามี
อย่าง
ไปจริงไม่รู้
SCV ครับ สาลี่พ่วง
อ๋อ
ปลั๊กเสียบ
ปลั๊กเสียบแล้ว
พ่วงสาลี่เลยไฟมีหมด
อ๋อ
ไม่ต้องมานั่งเดินสายไฟใหม่
อ๋อครับผม สะดวกสบายนะครับ สำหรับจอห์นเดียร์ เดี๋ยวไอ้น้องผมมันจะขับไอ้คนนี้แหละ
ครับ
<laughs>
ถ้าวัน
ใช้ดีเดี๋ยวจะไปเอาอีกคันหนึ่ง
ขับดีๆนะ แล้วจะลืมยันมานะเว้ยจะบอกให้
แล้วถ้าวันอาทิตย์ลงมาไปดูฮะเดี๋ยวช่างเราไปดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วจะมาสอนวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่ง
<laughs> อ๋อครับผม
วันเดียวเขามาส่งเลยอะเขา
เราไม่ทิ้งลูกค้า
เร็วมากเลยอะเปลี่ยนใจไม่ทันแล้วอะ
ดูแลรางขายตลอด
อ๋อครับผม
แต่ว่ารถหมดประกันแล้วเราก็ดูแลตลอดโทรมาได้
มาส่งเลยบอก
ครับผม
พรุ่งนี้ได้ไหม
เรามีทีมช่าง service อยู่แล้วครับ
โอ้โห ตอนแรกไม่ได้
ครับ
ผมเร่งให้ยัง เต็มที่แล้ว
นะครับก็
เลย
ลูกค้าจะรับรถพวก
สำหรับจอห์นเดียร์ถือว่า
ประกอบค่ะประกอบเลยหนู
ถูกและทันสมัยนี้นะสำหรับผม ดูโล่งๆง่ายๆนะครับ
สองคนช่างหนูลุง
โอ้สุดยอดเลยช่าง ไม่ต้องไปไหนกันเลย
สะดวกสบาย ผมก็ เคยดูมานานแล้วครับช่อง ของ ที่ช่อง Tractor Boy นะครับ ผมก็ติดตามเขาอยู่นะจอห์นเดียร์สำหรับจอห์นเดียร์นะครับ
มีเบรกมือด้วยนะจอนเดียเนี่ย
ไหนฮะเบรกมือมีเบรกมืออีกเหรอ
นี่ฮะเขาเรียกเบรกมือครับผม
ไหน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 
นี่ครับ
อ๋อเบรกมือ
แล้วกดเบรกปุ๊บเราก็ล็อกเลย
อ๋อ เออเบรกมือเขาเก็บเท่ดีว่ะ
<laughs>
ไม่ได้โยกก็แก๊กก็แก๊ก
นะฮะนี่เบรกมือกดล็อก ง่ายๆรถไม่ไหล
แจ๋วเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวน้องมันออกไปทำงานเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
เอ๊ะจอนเดียเราอีกอย่างที่เรามันไม่ได้โชว์นะเราไอ้เรื่องมีปัญหาเรื่องคานหน้าที่ว่าเวลาใช้งานแล้วมีแรงดันในระบบ
ก็วันนี้ อ่า
แต่จอห์นเดียเราแก้ปัญหาแล้ว
อ๋อ
เรามีเจ็ตวาล์วอยู่ฮะเห็นไหมข้างล่างดีดวาล์วเห็นไหมฮะ
เจาะมาให้ใช่ไหมครับ อ๋อ ตรงไหนเอ่ย
นี่
ช่างกับหัวหน้าช่างหนูไม่เคยขับรถไถนะพี่
นี่ฮะ ดีดวาล์วทางเดียว
อ๋อนี่นะครับมีตัวระบายมาให้เลยนะครับ
มันจะระบายความร้อนออกมา ใช่ไม่ต้องมาต่อท่อ
ครับ
ของเรามีเสร็จเรียบร้อย
ยันมา
ลุยน้ำน้ำก็ไม่เข้า
ที่รู้ยันมาผมต้องเจาะรูนะครับ ไม่เจาะไม่มีรูนะครับ ระบายไม่ได้นะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาลงช่อง
อันนี้จอห์นเดียร์เขามีมาเลยนะครับ
ออเดอร์มาเพียบยอดมาไล่แก
<laughs> โอ้
เราแก้ปัญหาพวกนี้หมดแล้ว
ช่อง นี่เขาแก้มาให้หมดเลยนะครับ
ใช่ แล้ว power เราเบาเราใช้ไฮดรอลิก
ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าคนที่ดูก็เป็นคน
เลี้ยวเลย เป็น
เป็น
ทำไร่
กระบอกไฮดรอลิก
hydrostatic เลยนะครับ
ใช่
รถอะไรอย่างเงี้ย
เอาเบา
โอเค
ยิ่งทำงานยิ่งในนายิ่งเบา
สวยสวยสวย ไม่ได้สวยแต่รถนะครับเซลล์ก็สวยทุกคนนะครับจะบอกให้ ทั้งสวยทั้งหล่อหมดเลยนะครับทุกคนเลยนะครับจะบอกให้ ซื้อจอห์นเดียร์ไม่ผิดหวังนะครับ
มีโสดก็ไม่โสดครับหลายคนเซลล์ฮะ
<laughs> โสดเป็นบางเวลาใช่ไหมครับ
เป็นบางรายครับผม
<laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวเวลาทำงานผมจะไปถ่ายดูอีกทีนะ ก็
วันอาทิตย์
สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
สนใจอยากอะไรนะอยากซื้อกับใครโทรติดต่อได้เลยครับ
ใช่
ครับ ก็
ต่อคนเดียวก็มาทั้งทีมอยู่
เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้เดี๋ยวผมถ่ายให้เลยแล้วกัน นี้นะครับ
เราต้องช่วยกัน
ติดต่อที่มารวยแท็กเตอร์ได้นะครับอันนี้สาขาทับคอนะครับ มารวยแท็กเตอร์นะครับ ติดต่อเบอร์ตามนี้เลยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับ ครับ สวัสดีครับ